วันนี้นะครับผมก็จะมาตอบว่าใครครับไม่มีสิทธิ์ใช้ว21บวก PA นะครับก็มีคุณครูหลาย ๆ ท่านมาว่าเขาจะมีโอกาสใช้ว21บวก PA ได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับถามกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาตอบให้นะครับคราวนี้ใครบ้างครับที่ไม่มีสิทธิ์ใช้ว21บวก PA นะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยครับสำหรับคุณครูครับที่บรรจุตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 61นะครับคุณครูจะได้ครูคศ1นะครับวันที่ 1 ตุลาคม 63นะครับถ้าในกรณีที่คุณครูเป็นแบบนี้ครับคุณครูจะไปครบรอบ 4 ปีในวันที่ 1 ตุลาคม 67 เพราะฉะนั้นครูไม่มีสิทธิ์ใช้ว21บวก PA แล้วครับเพราะว่าครูจะใช้ PA แบบเพียวๆเลยนะครับก็คือใช้ PA 3 ปีงบประมาณเลย ปีงบประมาณ 65 ปีงบประมาณ 66 และปีงบประมาณ 67 นะครับดังนั้นคุณครูส่งแบบเพียวๆครับไม่ต้องใช้บวกว21 อีกต่อไปนะครับก็สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ